ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Review แหล่งรวมข้อมูลรีวิวเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ยานยนต์และอาวุธยุทธภัณฑ์จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับพลังทางทหารที่ซ่อนอยู่ของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันยี่สิบห้า กับการพัฒนาขีปนาวุธที่น่าจับตามอง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยมีการพัฒนาและปรับปรุงระบบอาวุธของตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะด้านขีปนาวุธซึ่งนับเป็นองค์ประกอบสำคัญขององค์การป้องปรามและเสริมสร้างความมั่นคงทางทหารของประเทศ ขีปนาวุธไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธธรรมดา แต่ได้ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีการนำวิถี ความแม่นยำและความสามารถในการยิงจากระยะไกลอย่างมีประสิทธิภาพหนึ่งในจุดเด่นของขีปนาวุธรุ่นใหม่ของไทยคือระบบนำวิถีแบบ จี พี เอส และอินฟราเรดที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมาย อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบเรดาร์ของกองทัพได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้การตอบโต้ภัยคุกคามในเวลาจริงทำได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้นขีปนาวุธรุ่นนี้ยังสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายด้วยระบบลำเลียงบนยานพาหนะติดล้อและตีนตะขาบซึ่งรองรับการใช้งานในทุกภูมิประเทศขีปนาวุธไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ยังได้รับการพัฒนาให้สามารถรองรับการติดหัวรบที่หลากหลาย ทั้งแบบระเบิดแรงสูงแบบเจาะเกราะหรือแบบทำลายวงกว้างตามภารกิจโดยมีพิสัยการยิงที่ไกลกว่าเดิมจากรุ่นก่อนหน้าซึ่งสามารถยิงได้ไกลถึง สามร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับลักษณะของหัวรบและรูปแบบการยิงอีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าสนใจคือระบบการควบคุมจากศูนย์บัญชาการที่สามารถสั่งยิงขีปนาวุธจากระยะไกลและติดตามเส้นทางของขีปนาวุธได้แบบเรียลไทม์ผ่านดาวเทียมและเครือข่ายการสื่อสารทางทหาร การใช้งานที่เป็นอัตโนมัติในหลายขั้นตอนช่วยลดเวลาในการตัดสินใจและเพิ่มโอกาสความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจ ขีปนาวุธไทยในปีนี้ยังได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีที่ได้รับการถ่ายทอดจากประเทศพันธมิตร ทำให้สามารถปรับปรุงวัสดุโครงสร้างและระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น การใช้โลหะผสมพิเศษที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนทานต่อแรงดันสูง รวมถึงการติดตั้งระบบต้านแรงสั่นสะเทือนทำให้มั่นใจได้ว่าขีปนาวุธจะสามารถทำงานได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาวะที่ท้าทายขณะเดียวกันการออกแบบด้านนอกของขีปนาวุธก็มีการปรับแต่งใหม่ให้มีรูปทรงที่ช่วยลดแรงต้านอากาศเพิ่มประสิทธิภาพในการบินและเพิ่มความเร็วได้สูงสุดถึงระดับเหนือเสียงซึ่งทำให้สามารถเข้าโจมตีเป้าหมายได้ก่อนที่ระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้ามจะสามารถตอบโต้ได้ทันในด้านยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ยังถูกนำมาใช้ในแผนป้องกันพื้นที่สำคัญของประเทศ เช่นชายแดนฐานทัพและจุดยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจด้วยความสามารถในการยิงจากระยะไกล ทำให้สามารถสกัดกั้นภัยคุกคามจากภายนอกได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นโดยไม่ต้องส่งกำลังพลเข้าไปเสี่ยงภัยในแนวหน้านอกจากนี้กองทัพไทยยังได้มีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ให้มีความเชี่ยวชาญในการใช้งานขีปนาวุธรุ่นใหม่ ผ่านการจำลองสถานการณ์จริงและระบบจำลองการรบแบบเสมือนทำให้สามารถประเมินสถานการณ์และตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพภายใต้แรงกดดันในภาพรวม ขีปนาวุธไทยปี สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาออย่างก้าวกระโดดในด้านเทคโนโลยีทางทหาร และเป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศไทยไม่ได้หยุดนิ่งในการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยคุกคามในอนาคต การมีขีปนาวุธที่ทันสมัยไม่เพียงแต่เสริมความมั่นคงภายในประเทศ แต่ยังเป็นการยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยให้เป็นที่ยอมรับในเวทีระดับสากลขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้และต้องการติดตามรีวิวอาวุธ เทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์ล้ำสมัยจากทั่วโลกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง